สวัสดีครับ วันนี้ก็ทำงานเป็นวันที่ 3 ละ นี่ชุดตอนนี้ วันเสาร์ ประมาณบ่าย 2กว่าเบรก ยังก็มีเวลาเบรก2 ชั่วโมง นี่พอดีเชฟ ที่ทำงานด้วยเนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวพาขับรถไปดูทะเลใกล้ๆพอดีบูมไม่สบายเป็นไซนัสอยู่ก็เลยไม่ได้ไปด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูทะเลรอบๆแถวเนี้ย เมืองแฮนิงตันที่ทำงานว่าทะเลเป็นไงสวยไหมเดี๋ยวไปดูกัน ถึงแล้วครับ นี่ครับทะเล โอ้หาดยาวมาก โอ้นี่เป็น succulent อย่างหนึ่งนะครับอยู่ริมทะเล ว้าว ทะเล ว้าว วันนี้อากาศดีไม่หนาวเลย นี่คือ lighthouse ครับหรือประภาคารของที่นี่ lighthouse ดูสิ ว้าว กลับมาโรงแรมแล้ว นี่เจอคันนี้จอดอยู่ครับ Ford Mustang โคตรสวย ว้าว